นะครับวันนี้ก็ให้เกียรตินะครับมา ในงานเปิดพิธีเปิดแพร อำนวยความสะดวกดูแลประชาชนชาวตำบลภูหานในครั้งนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่เคียนโสมาครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวงานหรือว่ามาเบิ่งงาน
วันนี้ก็คงจะใกล้จะถึงแล้วครับเคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะครับ
ประจำปี
ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เดินดูไปดูทาง
งานประเพณี วัฒนธรรม อันดีงามของ
ขบวนเลยนะครับว่าจะยิ่งใหญ่ตระการตาขนาดไหน
อีสานหรือว่าของบ้านเฮานะครับก็คืองานบุญบั้งไฟ
ในส่วนเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นคนกำหนดจุดนะครับที่ดูแลว่า
เมื่อนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลภูหานนะครับจัดงานบุญบั้งไฟ
จะเข้าจุดไหนนะครับให้มาประจำจุดตรง
กะกำลังสิเตรียมงานนะครับเริ่มงานตอนนี้แขก
ด้านทางเข้าได้เลยนะครับ หรืองั้นก็จะ
มีเกียรติหรือว่าญาติ
ได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน
จัดญาตินะครับตลอดถึงผู้นำ
รองปลัดประชาศรีนุรานนะครับผู้ที่
ระดับตำบลของตำบล
รู้รายละเอียด
ใกล้เคียงนะครับกำลังสิเดินทางเข้ามานะครับ
เยอะๆมากๆนะครับว่าจะเอาจุดไหนยังไงก็
ไปไปเบิ่งกันจักหน่อยครับ
เรียนเชิญเลยครับเตรียมเลยนะครับใกล้จะถึงแล้ววันนี้ก็ทางทีม
ทางพิธีก่อนก็กำลังบรรยาย
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบล
นะครับเพื่อ
ภูหานนะครับก็
ชี้แจงงาน
นำโดยท่าน
กับพี่กับน้องนะครับเพราะช่วงนี้
กำนันเทียนมังกรนะครับท่านก็ผู้ใหญ่บ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็
ทาง ผู้นำแต่ละ
มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านผอ.
ตำบลนะครับ
สถานศึกษานะครับทั้ง
อันนี้เป็นทางเจ้าหน้าที่
ในเขตตำบลภูหานนะครับก็มาถึงมาให้กำลังใจแล้วนะครับ
จากสวอสีชมพูนะครับพร้อมด้วย ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน หนองปลาซิวนะครับ ส่วนทางหน้านะครับก็ที่เป็น โต๊ะท่านประธานนะครับ มี ท่านนายกจาก สำยางนะครับนายกจาก
ในขบวนวันนี้นะครับในขั้นตอนนะครับกับผมขออนุญาตนำเรียนขั้นตอนพอสังเกตนะครับให้ทุกท่านได้ทราบว่าขั้นตอนพิธีเปิดมีอะไรบ้างนะครับ
น้องแดง นะครับ พร้อมด้วยท่าน จารุพันธ์ภูวสันตินะครับซึ่งเป็นประธานในพิธีนะครับ เดินทางมาครั้งนี้นะครับก็ถือว่า
เมื่อขบวนเดินทางมาถึงนะครับ ขบวน
เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับอดีตกำนันตำบลภูหานนะครับท่านพงศักดิ์อรัญภูมิ
ของบุญบั้งไฟในครั้งนี้ทั้งเจ็ดหมู่บ้านแล้วก็ขบวนของอบต. ภูหารเมื่อเดินทางมาถึง
สวัสดีครับ
ก็จะเคลื่อนเข้าสู่
<laughs> คณะผู้นำ
ลานนะครับอเนกประสงค์ในช่วงนี้นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ
นะครับมี ท่านกำนัน
แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้
นะครับ บุญโฮมบุญไกลนะครับกำนันจากตำบลนาจารนะครับแล้วก็
เข้าสู่พิธีเปิดนะครับหลังจากนั้นก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านประธาน
อาแพทย์แล้วก็ผู้นำผู้ใหญ่บ้าน
นะครับในพิธีในครั้งนี้นะครับท่าน
นะครับผู้ใหญ่บ้านจาก
สจ
หมู่ห้าหมู่เจ็ดนะครับห้องตำบลภูหานแล้วก็ท่าน
นะครับจารุพันธ์ภูมิสันตินะครับหรือท่านสจโม่งนะครับให้เกียรติเป็นประธานนะครับประจำแท่นเพื่อรับการรายงานวัตถุประสงค์รวมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับและหลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญ
รองนายกพร้อมด้วย ท่าน นายกนะครับ ท่านกำนัน ท่านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ประธานจัดงานก็คือท่านนายกเหล่าตอปีสุขใจ
ตำบล อำเภอสีชมพูนะครับ
และก็ทีมคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่นะครับได้ประจำแท่นเพื่อกล่าวรายงานวัตถุประสงค์
สุวรรณเติมผู้เขียวเดินทางมาร่วม ในงานมื้อนี้นะครับกำลังพี่น้องของเราก็กำลังมาหลายครับช่วงตอนนี้
นะครับหลังจากนั้นก็จะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี
บุญบั้งไฟนะครับ ของตำบลภูหาน
ท่านประธานในพิธีก็จะให้โอวาทและกล่าวเปิดจากนั้นก็ลั่นของใจแล้วก็
กำลังมา กันหลายเลยนะครับ ขบวนแห่ยังบ่มาฮอดครับ
จุดพลุจุดสัญญาณ
เดี๋ยวถ้าขบวนแห่มาฮอด
จัดงานประเพณีบุญเดือนหกบุญบั้งไฟในครั้งนี้นะครับ
ก็สิ พาพี่น้อง เบิ่งขบวนแห่นะครับงานประเพณี
แล้วหลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับได้พักผ่อนตามอัธยาศัยถึงขั้นตอนของการแสดงพิธีต้อนรับและก็พิธีเปิดโดยนางรำ
งานบุญบั้งไฟของตำบลภูหานครับ พี่น้องกำลัง มาหลายครับ อันนี้เป็นเพียงเริ่มเริ่มต้นนะครับเนี่ยบริหารส่วนตำบลภูหานนะครับขบวนแห่บั้งไฟ
ร้อย
ของตำบลภูหานนะครับกำลังจะผ่าน สวยงามครับ นี่คือ รถแห่ ที่ เป็นขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟเดือนหกอันนี้เป็นของ บ้านสว่างสามัคคีนะครับ พร้อมด้วย รถขบวนแห่ นะครับ เป็นขบวนนางรำ หรือว่านางเทพีนะครับประจำรถ แต่งตัวได้สวยงามครับ เป็นรถขบวนแห่ของหนองปลาซิวครับนี่ นี่ นาง ขันเว้าตามภาษา พื้นบ้านหรือโบราณของเฮานะครับเพิ่นว่าผาแดง กับนางไอนะครับกำลัง นางมา นำในขบวนแห่ ก็ให้พี่น้องเฮา เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ขบวนนางรำ กำลัง ล่ำตามหลังขบวนรถแห่ ผาแดงและนางไอ นางรำ กำลัง ลำ มาโดยความสวยงามครับ เป็นขบวนแห่เป็นขบวนรำ ฟ้อนรำ ตอนนี้ขบวนกำลังเคลื่อนนะครับ เพราะว่ายังอยู่ไกล นางรำประมาณ สามร้อยคนได้นะครับ เบิ่งความสวยงามของ นางรำครับ นางรำกับนางรำ ด้วยความสวยงามครับ อันนี้เป็นมือกล้องพิเศษครับเนี่ย อันนี้เป็นกล้องพิเศษครับนี่ กล้องพิเศษ อ๋อ <laughs> เป็นประเพณีครับขอบคุณกล้องพิเศษ นางล่ำกะ ล่ำไปเรื่อยๆครับ ได้เห็นกล้องบ่เนาะนางล่ำเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งจนจบครับ นี่คือประเพณี งานบั้งไฟครับพี่น้อง ตำบลภูห่านจัดขึ้น สนุกสนานครับ นี่นางรำพิเศษ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อนี้มา
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับขอโทษออสเตรเลียครับ มางานนี้โดยเฉพาะ คุณนายละมุนโสภาวัน มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟ
มาแจกยาดมกันจ้ะ
ได้มาไล่ที่สวยงามครับ นางรำกำลังเคลื่อนมาเรื่อยๆครับ
แต่ว่านางรำขนาบูดละเสียวยาดมไปให้ดม
ลำมาไกลครับ เส้นทางที่ลำ มานี่ประมาณสามกิโลได้ครับ นางรำกาดจะเมื่อย ตอนนี้นางรำกำลังจะไหลนะครับ อ่าเดินเพื่อให้ถึงจุด เร็วๆ
สาวยังโสด ใจคำควาผู้องค์คันคาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงดินแก่น
นี่คือเป็น มรดกอีสานประเพณี ของอีสานเฮาครับ วิถีชีวิตของเกษตรกรรมครับ วันนี้ก็คงสิขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับวิเชียรโสมะนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่มาชมคลิปจงมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ